สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่นะครับ หมูน้อย Economic ASMR รายการที่จะส่งทุกท่านเข้านอนไปพร้อมๆกับการอัปเดตเกร็ดเล็กๆน้อยๆทางด้านเศรษฐกิจ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องสถานการณ์ของ COVID สิบเก้า กับเศรษฐกิจโลกและกับดักแห่งทิวซิดิดิสครับ ที่มาของ Thucydides's Trap นะครับ มาจากนักประวัติศาสตร์ชาวกรีก ผู้แต่งหนังสือเรื่อง The History of Peloponnesian War โดย Thucydides's นะครับ ได้ทำการศึกษาเรื่องทำไมนครรัฐสปาร์ตาเนี่ยต้องทำสงคราม เพื่อทำลายล้างนครเอเธนส์ด้วย ในช่วงยุคกรีกโรมัน หนึ่งร้อยสี่สิบหก ปีก่อนคริสตศักราชครับ ในดินแดนแห่งกรีกเนี่ย นครมากมายรวมตัวกันอย่างหลวมๆครับ ได้มีสองนครรัฐซึ่งมีความโดดเด่นอยู่เหนือผู้ใดเนี่ยก้าวขึ้นมาสู่เวทีแห่งมหาอำนาจ หนึ่งในนั้นก็คือนครรัฐสปาร์ตาครับ นครอันแสนยิ่งใหญ่ ซึ่งถูกปกครองด้วยแนวคิดเผด็จการทางการทหาร ครอบครองกองทัพบกที่มีแสนยานุภาพอันยิ่งใหญ่ ทางผืนดิน ยากที่จะหาผู้ใดมาทัดเทียมได้ครับ อีกหนึ่งก็คือนครรัฐเอเธนส์ ปกครองด้วยแนวคิดประชาธิปไตย ผู้ครอบครองกองทัพเรืออันเกรียงไกร ครอบครองความเป็นใหญ่ในผืนน้ำครับ เรื่องของเรื่องนะครับ มันเริ่มตรงที่พระเจ้าเซอร์เซสแห่งนครเปอร์เซียเนี่ย ยกทัพมารุกรานดินแดนแห่งกรีซครับ หมายที่จะตีให้แตกพ่ายให้ได้ แต่ว่าในขณะนั้นเองนะครับ เหล่า นครดินแดนกรีซเนี่ยไม่สามารถรับมือกับเปอร์เซียแบบตัวต่อตัวได้ครับ ดังนั้นก็เลยต้องรวมกลุ่มกันเพื่อต่อต้านภัยจากเปอร์เซีย ดังนั้นนะครับ ชาวกรีซเนี่ยจึงรวบรวมกลุ่มกันกลายเป็นกองทัพขนาดใหญ่ครับ โดยมีกองทัพของสปาร์ตาและทัพของเอเธน ที่เป็นผู้นำในการรบ ชัยชนะนะครับตกเป็นของดินแดนกรีซที่ขับไล่ชาวเปอร์เซียไปให้พ้นจากดินแดนของตนได้ การรวมกลุ่มในครั้งนั้นนะครับ เรียกว่าสันนิบาตครับ สันนิบาตดังกล่าวเนี่ยก็ยังคงอยู่โดยที่สมาชิกทุกคนนะครับ จะต้องส่งเงินบำรุงสันนิบาตเนี่ยไปยังนครเอเธนส์ครับ ซึ่งมีอำนาจการบริหารเงินดังกล่าวแต่เพียงผู้เดียว และได้ตั้งชื่อว่าสันนิบาตเดเลียนครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยการค้าขายทางทะเลของเอเธนก็ได้เติบโตเป็นอย่างมาก เมื่อเอเธนกุมอำนาจทางการค้าได้แล้ว จึงเริ่มเผยแพร่แนวคิดเรื่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ให้กับเหล่าสมาชิกที่อยู่ในสันนิบาตเดเลียนนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้ครับมันก็ได้สร้างความหวาดระแวงให้กับนครสปาร์ตาและเหล่านครน้อยใหญ่ที่ปกครองด้วยระบอบเผด็จการเป็นอย่างมากครับ ทางสปาร์ตาเนี่ยจึงได้ก่อตั้งสันนิบาตเพโลพอนนีเชียนขึ้นมา เพื่อคานอำนาจกับสันนิบาตเดลอสหรือว่าเดเลียนส์นะครับ ชนวนสงครามเนี่ยมันเริ่มตรงที่นครเคอรินครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของสันนิบาตเพโลพอนนีเชียนฝั่งสปาร์ตานะครับ ได้เริ่มสร้างฐานอำนาจทางการค้าครับ เพื่อแย่งชิงผลประโยชน์จากนครเอเธน จนไปกระทบกระทั่งกับนครเคอร์ซิลล่านะครับ หนึ่งในสมาชิกของสันนิบาตเดเลียน เมื่อเหล่าผู้ที่อยู่ใต้อานัตนะครับรบกันสุดท้ายเรื่องมันก็ไปถึงลูกพี่จนได้ละครับ แต่ว่าตรงนี้มีความน่าสนใจนะครับ เพราะว่าทิวซิดิดิสเนี่ยได้ให้ความเห็นว่าก่อนที่จะเริ่มสงครามเนี่ย ชาวสปาร์ตาได้ให้สภาลงมตินะครับ เพื่อที่จะทำสงครามกับเอเธนดีหรือไม่ สุดท้ายข้อสรุปก็คือสปาร์ตาจะต้องทำสงครามกับเอเธน เพราะว่าเอเธนเนี่ยอยู่ในสถานะที่เป็นภัยคุกคามกับทั้งทางการทหาร และทางการค้ากับทางสปาร์ตาซึ่งเป็นมหาอำนาจมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มรบกันยาวเลยครับ แล้วก็มีเหตุการณ์แทรกซ้อนทั้งโรคระบาดในเอเธน สุดท้ายนะครับ นครสปาร์ตาเนี่ยก็ได้รับชัยชนะเหนือเอเธนอย่างสิ้นเชิง ทำลายกองทัพของเอเธนจนสิ้นซากครับ เมื่อรบแพ้นะครับก็มีราคาที่ต้องจ่ายครับ นครเอเธนถูกลดอำนาจลงกลายเป็นนครชั้นรองนะครับ มีการจำกัดกำลังรบ และต้องยอมให้สปาร์ตาเนี่ยเข้ามาสร้างฐานทัพในเอเธนได้นะครับ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาสปาร์ตาก็กลายเป็นผู้นำแห่งชาวกรีกทั้งปวงครับ เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับ เราจะสังเกตได้นะครับว่าสองคู่แข่งอย่างสปาร์ตาและเอเธนเนี่ย เมื่อเจอกับภัยคุกคามร่วมที่มีความเสี่ยงในการทำให้ประเทศน้อยใหญ่ในกรีซต้องล่มสลายเนี่ยสุดท้ายเขาก็จะจับมือกันได้ มันมีความคล้ายคลึงกับสถานการณ์เศรษฐกิจในตอนนี้เป็นอย่างมากครับ เพราะว่าในแง่มุมหนึ่งนะครับ COVID สิบเก้า เนี่ยถือเป็นภัยคุกคามที่ทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยต่างต้องเจอกับมันพร้อมกันนะครับ และมันก็ส่งผลกระทบเข้าไปในระบบเศรษฐกิจของทุกๆประเทศครับ เรียกได้ว่างานนี้ทุกคนซวยกันทั่วหน้า แล้วก็ด้วยความที่ซวยกันทั่วหน้านี่แหละครับ สุดท้ายนะครับ ทุกคนก็จะถูกบังคับให้รวมตัวกันอย่างหลวมๆเพื่อต่อต้านภัยคุกคามในครั้งนี้ ณ เวลานี้นะครับ เรากำลังอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า abnormal ครับ หรือความไม่ปกติ ไม่ใช่ new normal นะครับ ภาวะ abnormal นี้เนี่ยปรากฏขึ้นใน financial system ครับ เราจะเห็นได้นะครับว่า เมื่อเหล่าธนาคารกลางของประเทศใหญ่ๆ ลงมือจัดทำนโยบายขึ้นมาเนี่ย เขาไม่สนเลยครับว่าผลลัพธ์จากการใช้ นโยบายที่ประคองเศรษฐกิจในช่วงนี้เนี่ย ผลลัพธ์ที่เขาต้องได้รับเนี่ย มันจะสะท้อนออกมายังไง เขาขอแค่ว่า ให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ก่อน ท่านคิดว่าระบบการเงินโลกแข็งแรงไหมครับ การที่โลกเนี่ย หยุดการดำเนินเศรษฐกิจไปนับจากต้นปีนะครับ เรียกได้ว่าติดติดขัดขัดมาเนี่ย เราหยุดการดำเนินเศรษฐกิจไปแค่ไม่เกินหกเดือนเองนะครับ ภายในช่วงเวลาไม่เกินหกเดือนเนี่ย เศรษฐกิจโลกถึงขั้นเปราะบางจนต้องใช้ นโยบายระดับนี้เพื่อประคองเศรษฐกิจ อย่างนี้เราจะเรียกว่า New Normal ได้หรือเปล่า จริงๆแล้วมีจุดหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากังวลนะครับ นโยบายหลายอย่างตอนนี้เนี่ย ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพยุงโครงสร้างขนาดใหญ่ เพื่อไม่ให้โครงสร้างขนาดใหญ่เนี่ยมันล้ม แต่ว่าโครงสร้างขนาดเล็ก อย่างคนทั่วไป เอส เอ็ม อี รายย่อยเนี่ย เขาเข้าไม่ถึงนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ เราคิดว่า แม่ค้าร้านน้ำเต้าหู้ที่เราพบเห็นได้ทั่วไปตามข้างทางเนี่ยนะครับ เขาสามารถเข้าถึง เงินกู้ที่แบงก์จะปล่อยให้ได้ไหมครับ แบงก์ก็ไม่กล้าครับ เพราะว่าแบงก์ก็ต้องประเมินด้วยว่าเฮ้ยคนขายน้ำเต้าหู้ เขาจะมีความสามารถในการชำระหนี้คืนหรือเปล่า แล้วถ้าเขาไม่มีเนี่ย เอ็น พี แอล มันจะพุ่งขึ้นสูงระดับไหน ถ้าเราปล่อยกู้เข้าไปนะครับ ณ จุดนี้เงินมันก็เลยไม่ได้ไปอยู่ในจุดที่ ที่คนต้องการอย่างแท้จริงนะครับ จริงๆช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ยากลำบาก สำหรับคนที่ต้องควบคุมนโยบายการเงินนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอส่งทุกท่านเข้านอนด้วย สาระเพียงเท่านี้นะครับ ผมเชื่อมั่นครับว่าต่อให้เรื่องที่ผมพูดเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเครียด แต่เมื่อท่านได้ฟังเสียงนุ่มๆของผมก่อนนอนแล้ว ท่านจะหลับฝันดีแน่นอนครับ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับ